ซับปูเยครับผมสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องพามาดู Channel อีกแล้วนะครับผม หลังจากห่างหายไม่ได้ถ่ายคลิปไปนานเนาะวันนี้นะครับก็จะมา พาทุกคนนะครับ ไปเที่ยวงานดอกไม้นะครับเชียงรายดอกไม้งามเนาะประจำปี 64 นะครับทุกคนแต่วันนี้มาในรอบกลางวันนะ วันนั้นมากลางคืนแต่ไม่ได้ถ่าย อยากมาดูว่าบรรยากาศกลางวันจะเป็นยังไงนะฮะ
เดี๋ยวแปะรูปไว้ให้ดู
เดี๋ยวแปะรูปกลางคืนมาให้ดูแล้วกันเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานกันแล้วกันนะแต่ขอบอกว่าตอนนี้ร้อนมาก อากาศร้อนมากแห้งแล้งทะเลทรายซาฮาราเด้อ โอ้โห เพื่อที่จอดรถนะที่จอดรถกว้างขวางมากนะทุกคนใครจะมาเที่ยวมาได้เนาะโอเคครับเดี๋ยวไปเจอข้างล่างเลยนะครับโอเค let's go
นี่นะคะทุกคนค่ะตอนนี้คนก็จะดูเยอะๆนิดนึง เดี๋ยวเรารอเช็คก่อนนะคะว่าเราฉีดวัคซีนครบแล้ว สองคน นี่นะคะเขาก็จะมีมาตรการการตรวจจุดคัดกรองนะคะ คนก็จะเยอะมากถ้าใครที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนครบ2 เข็มก็ไม่ต้องมานะคะ เพราะว่ามาแล้วก็เข้าไม่ได้อยู่ดี
เดี๋ยวรอเตรียมบัตรประชาชนไว้ลงทะเบียน
แล้วเขาก็จะมีจุด ลงทะเบียนให้เรานะคะเราก็กรอกเข้าไปค่ะ
A few moments later.
ก็ผ่านมาได้แล้วนะคะทุกคนค่ะ เราจะต้องลงทะเบียนทั้งสองคนนะคะเพราะว่าเรามากันสองคนแต่เบบีน้อยไม่ต้องลงนะคะ คนก็จะเยอะนิดนึงโอ้ยแสงเยอะมากเลย นี่นะข้างงานเขาก็จะแบบขายของเยอะมาก
ส่วนมากจะเป็นของแบบ พื้นเมืองพื้นบ้านนะ
โอ้โห นะคะสองข้างเขาก็จะแบบขายของกันไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าข้างในงานจะมีอะไรกันบ้างนะคะ นี่ทุกคนตอนนี้เราถึงทางเข้าของเขาแล้วนะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะทุกคนค่ะทางเข้าสวยมาก แต่คนก็ไม่ได้เยอะมากเหมือนตอนที่เราเดินเข้ามานะแต่ว่าเพราะว่าเรามาอีกทางนึงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะนี่นะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานการแสดงค่ะทุกคน ถ้ามาตอนดึกก็จะเห็นการแสดงทุกวันนะคะ
แสงนั่นเหรอ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าที่แรกนะคะ จะเป็นซุ้มอะไรวะ <laughs> ดอกกล้วยไม้ทุกคน ดอกกล้วยไม้สวยมากเลยนะคะ
ดอกกล้วยไม้ค่ะ
นี่นะ
เขาผ่าน
โอ้โห ดูสิทุกคน สวยมากนะคะ โอ้โห เย็นมากทุกคน เย็นมากนะ บอกเลย มันจะแบบ แล้วก็มีน้ำตกนะคะทุกคนค่ะ
โอ้ยสวยไหม ตรงนี้นะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยทุกคนพอดีคนมาเยอะนะครับ มันจะมีโหลแก้วแบบเนี้ย กล้องจะซูมเห็นเปล่าวะ ก็ขออภัยด้วยนะครับกล้องเป็นกล้องโทรศัพท์เนาะ แบบนี้นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าคนออกมาพอดีเลย ว้าว เป็นไงทุกคน เป็นไง เนี่ยทุกคนมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นปะ
เข้าไปใกล้ๆดี
มันจะเป็น3มิตินะตรงนี้แสงมันสว่างไป น่าเห็นปะ ถ้าตอนกลางคืนรอบๆมันจะมืดใช่ปะแล้วมันจะเห็นเป็นแบบ ผีเสื้อเป็นรูปอะไรที่มันแบบเป็นสีสันอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบนี้เลยนะตอนกลางคืนสวยมาก แบบนี้เลยเห็นปะ เห็นเงาตัวเล็กอยู่ในกล้องมา ใครมาช่วงประมาณตอนเย็นตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ากำลังดีนะเพราะว่าคนไม่เยอะ ถ้าตอนดึกๆอ่ะโอ้โหคนเยอะมากเลยเพราะว่ามันเป็นแบบแสงสีเสียงเยอะเนาะ อะไรคะ เอา ทุกคนพอดีมีโอกาส ตรงนี้นะครับ มันจะมีตู้แบบนี้อยู่เป็นจุดๆนะ ซึ่งเขาจะให้เราสแกน QR code นะ แล้วก็มันจะเป็นมุมถ่ายรูปอะครับ แบบนี้เลย มันจะส่องไปทางแบบวิวแต่ละจุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ่ายรูปนะ ซึ่งเราจะสามารถเข้าไปเอารูปได้ในแอป อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันจะส่งรูปไปให้อะไรในนั้นเนาะ เราสามารถเข้าไปเรียกรูปแล้วก็ ดาวน์โหลดรูปจากในนั้นออกมาได้นะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ถ่ายจากมุมด้านในนะลูกค้า ลูกค้าละ ถ่ายจากมุมด้านในนะทุกคน <laughs> ซึ่งเป็นวันเวย์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบจุด signature อีกจุดหนึ่งเป็นหน้าคนนะ ให้เขาเปิดไฟนิด
เขากำลังเปิดอ่ะ นี่นะทุกคนไฟ ตอนนี้เวลาแบบประมาณ5 โมงนะคะ ทุกคนเขาก็เริ่มทยอยเปิดไฟนะคะ คนก็เริ่มทยอยมาเยอะมากแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับแล้ว ทุกคนค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบ ศูนย์รวมอาหารแล้วก็เสื้อผ้านะคะ ขออนุญาตไม่เข้าไปนะคะ เพราะว่าคนจะเยอะนิดนึงนะคะ เราก็เลยขออนุญาตไม่เข้าไปนะคะ ทุกคนค่ะ แต่จะเป็นโซนอาหารนะ
ท่านใดนะคะที่ผ่านการโชว์หมอพร้อมแล้วปิดหมอพร้อมทันทีนะคะ แล้วก็เดินตรงมาเลยค่ะ เดินตรงมาเลย
นี่นะคะ ทุกคนค่ะ ทางขวามือของเราก็จะเป็นโซนอาหารเหมือนกัน แต่ว่าเราก็จะไม่เข้านะคะ
ด้านหน้าได้เลยนะคะท่านหน้าว่างอยู่นะคะ
นี่นะ
ไปข้างหน้าเลยนะคะ
นี่ก็จะเป็นจุดเช็คเอาท์
เดี๋ยวนั่งยาว
ออกไปเลยนะคะ
เปิดแอปหมอพร้อมนะคะเป็นสิ่งแรกเพื่อคัดกรองโควิดนะคะหลังจากนั้นเดินเข้ามาเก็บแอปหมอพร้อมทันทีเลยนะคะ
แต่ตอนเข้าเราจะวุ่นวายนิดนึงแต่ว่าตอนออกเราก็ออกได้เลยนะคะ
เตรียมแค่บัตรประชาชนนะคะ เตรียมบัตรประชาชน1ใบค่ะ เพื่อลงทะเบียนเข้างานนะคะ
ส่วนข้างนอกก็จะมีโซนอาหาร
ท่านใดไม่มีบัตรประชาชนนะคะ
นิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะ โซนอาหารด้านข้างนะคะ เราก็กำลังจะเดินไปที่จอดรถของเรา อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นโซนของเล่นนะคะ ทุกคน อีกข้างหนึ่งจะเป็นโซนของเล่นนะป๊อตเถอะ
ตอนนี้รถติดหนักมากนะครับ ทางออกนะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงสรุปที่บ้านแล้วกันเนาะ ตอนนี้รถติดมากขอขับรถแป๊บหนึ่ง
เอาละค่ะทุกคนค่ะหลังจากที่เมื่อวานเราไปเที่ยวกลับมานะคะ เมื่อวานเราก็ไม่ได้พูดตอนจบนะเพราะเมื่อวานเราติดงานกันนิดนึงเนาะ เราก็ไปเที่ยวมาทุกๆปีเลยนะคะแต่ละคอนเซปต์แต่ละปีมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะแต่ว่าปีนี้เขาบอกว่าคอนเซปต์เขาจะเป็นแบบอะไรนะแสงสีอะไรเกี่ยวกับประมาณนี้นะเขาก็โอเคนะเขาก็จัดตรงกับคอนเซปต์เขาแบบแต่ปกติมันจะเป็นงานดอกไม้งามเนาะตัวเนาะมันก็จะเป็นแบบว่าดอกเยอะมากทุกคนแบบ
อืม ดอกไม้
ดอกเยอะมากมากมากเลยแต่ว่า ปีนี้ก็โอเคแหละก็สวยในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
เขาจะเน้นแสงสีตอนกลางคืนมากกว่าปีนี้นะแต่ทุกๆปีอ่ะแบบเปิดสปอตไลท์แล้วแบบติดไฟแบบเอ้ยติดดอกไม้เต็มเลยแล้วก็ติดสปอตไลท์สว่างๆปีนี้จะเน้นแบบแสงสี นะ
ใช่ปีนี้นะคะแสงสีเยอะแต่ว่าดอกก็มีให้ดูนะคะทุกคนค่ะใครที่อยากมาเที่ยวนะคะก็งานมีถึงวันที่1มกราคม65อยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะมาตรการ ควบคุมอะไรอย่างงี้ก็โอเคนะคะทุกคนค่ะคนก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรขนาดนั้นนะใครที่ไม่เคยมาเที่ยวก็ลองมาเที่ยวได้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเราจะพยายามอัดคลิปลงทุกๆวัน <laughs> นะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ